อ่า วันนี้เรามา test รถนะครับ เอส เค เจ็ดสิบ ครับ ขนาดเครื่องยนต์เจ็ดแรงม้าดีเซลนะครับ สภาพรถโดยรวมสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ผมเก็บสภาพเก็บสีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ครับ เหมือนเดิมครับ รุ่นนี้มี speed เกียร์พรวนนะครับ จะใช้งานพรวนดิน จะใช้งาน เอ่อ ถอดโรตารี่ ทำหัวลากอะไรก็ได้ดีมากมากเลยนะครับ ยางก็สวยครับคันนี้ บีบเลี้ยวทำงานได้ดีมากครับ ไฟหน้าติดใช้งานได้ปกติครับ สภาพสไตล์นี้ราคานี้นะครับ น่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ สวยดีครับ เครื่องสภาพดีมากครับ เราเช็คเก็บความเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ รถไม่ต้องพูดถึงครับ สวยกิ๊บเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจแจ้งได้นะครับ ขอบคุณครับ